สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นดาวโจนส์ก็คือหุ้นจากสหรัฐอเมริกานะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ เมื่อวานนี้ให้เจ็ดกับแปดใช่ไหม มาแปดเก้านะครับโอ้ คู่เขาเนาะ คู่เขาอยู่ไกลกันเลยใกล้กันเลยทางนี้นะครับแปดเก้านะครับ มาในวันนี้เราก็ไปต่อนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเราก็มาชมชมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าวันที่สิบสิบเจ็ดนะอ่า ลืม สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับเด่นนะ หนึ่งกับสองนะครับเลขต่ำนะหนึ่งกับสองคู่กับอะไรคะนี่ หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งหกสองหก หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดนะครับถึงแปดนะอ่าเราก็มี ห้าหกเจ็ดแปดนะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบคอยจัดนะอ่าครับเวลาเจอเช้านะครับ เด่นหนึ่งกับสองนะครับเน้นที่หนึ่งนะครับ ครับหนึ่งตรงนี้นะหนึ่งตรงนี้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับตามนี้นะครับ ส่วนห้าหกเจ็ดแปดก็วินคู่กับหนึ่งกับสองนะ สายรูดสายวิ่งวิ่งก็หนึ่ง รอง สองนะครับ ใครชอบห้าหกเจ็ดมันมาชนกับใครก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับอ่า บางทีมันอาจจะไม่มาคู่กันกับหนึ่งกับสองก็ได้มันอาจจะมาห้าหกเจ็ดอะไรสักตัวหนึ่งในนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าหนึ่งกับสองรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งหนึ่งกับสองนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่าครับรูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับ อ่าดาวโจนส์เช้าตีสามห้านาทีนะครับตีสามห้านาทีก็มีตามนี้นะครับตีสามห้านาทีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับตีสามห้านาทีก็คือเงินเงินเงินเท่านั้นนะครับเงินมันจะไหลมาอย่างไงใช่ไหม มันก็ไหลมาก็ต่อเมื่อที่เรา หนึ่งมีบุญเก่า สองคนที่ให้ ให้แม่น คนที่สามจังหวะโชค กับดวงสมพงกันมาบรรจบกัน สี่ไม่มีดาวเคราะห์ดวงอื่น มาทำให้เราหงายท้องอะไรอย่างนี้นะครับ ดาวเคราะห์ดวงอื่นอะไรรู้ไหม ก็คืออารมณ์เรานี่แหละ ถ้าอารมณ์อารมณ์เราไม่ดีอารมณ์เสียอารมณ์เรานี้ลองไปซื้อสิจ้างก็ไม่ถูกอืมประมาณนี้ต้องอารมณ์ดีอารมณ์อะไรแจ่มใสก็คือดาวเคราะห์ไม่มายุ่งมาเกี่ยวว่างั้นเถอะนะครับประมาณนี้นะเราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆไม่ใช่เฉพาะเงินเท่านั้นอย่างน้อยความสุขในใจเราก็เกิดขึ้น ความสุขในตัวเราก็เกิดขึ้นถ้าเราคิดดีทำดีนะอืมคิดดีทำดี สาธุเอา บอกแต่บอกแต่คนอื่น <laughs> ตัวเองดาวเคราะห์เต็มไปหมด <laughs> เออครับ พูดจริงเอ้ยไม่ใช่พูดจริงพูดเล่นครับพูดเล่น ไม่มีดาวเคราะห์องค์ไหนที่จะมาทำลายอาจารย์ได้หรอกนอกจาก <laughs> นอกจากอะไร นอกจากเชื่อมจิตเก่งนั่นแหละ ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ